Circle formation.
เฮ้ย เฮ้ยนอกซีด เฮ้ยมันเอากันแต่วันแล้วไงวะ พวกเจ้าสังหารมัน อย่าให้มันอยู่รอด ได้โปรดเทพแห่งเพลิงจงคุ้มกันพวกเราให้อยู่รอดปลอดภัยด้วย ฆ่ามันเราฆ่ามันอย่าให้เหลือ ในเมื่อมันไม่ไว้ชีวิตเราฆ่าพวกมันซะ ลุกลุก ฆ่ามัน ครับรักษาระยะห่างเอาไว้เราจะสลับกันเข้า อย่าฆ่าพวกมันอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว เพื่อพี่น้องของพวกเรา เพื่อพี่น้องของพวกเจ้า ฆ่ามัน เจ้าไม่ไหวถอยก่อน รวมกลุ่มรวมกลุ่มแล้วชาร์จเข้าไปไหมรวมกลุ่ม ชาร์จ ชาร์จเลย ชาร์จเข้าไปชาร์จ ถอยถอยถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา ถอยขึ้นมา คือการต่อสู้ของพี่น้อง เจ้ายงอย่ายอม ตายซะไอ้พวกนอกรีด ข้าพวกมันนี่ใหญ่เลย ตายซะ จัดการมันจัดการมาเลย ดีมาก นั่นยังเหลืออีกคนหนึ่ง
I'm afraid.
คนนี้จัดการมันสิ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ตรงนี้ ตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่ง ไอ้มาจัดการไอ้คนนี้ดิ
อย่านะกูจะตายแล้ว
สวยงาม เอาละ สักคำ ทุกท่านได้โปรดช่วยกันนำเพลิง เผาศพพวกมันอย่าให้เหลือ
อีกเข้าไป คน
ไปสู่สุคติซะไอ้ ป้าไอ้พวกนอกรีด ไปซะ ไปผุดไปเกิดซะ ไปซะ บอกให้ไป
นี่นะจิ้มดากมันเผาดาก
ไปซะ
เผาดาก อาจจะล้นตูดเจ้า ศพนี้มันกระตุกด้วย
ไปเกิดซะ ไปผุดไปเกิดซะไอ้ผีเน่า